วันหยุดแบบนี้อยากหาอะไรง่ายๆ กินเล่นไม่ต้องยุ่งยาก วันนี้เลยมาทำของว่างง่ายๆ ในหม้อทอดไร้น้ำมันของ Gaabor รุ่นน้องหญิง 4 ลิตรตัวนี้ค่ะ คือบอกเลยว่าเป็นเพื่อนคู่ครัวของเราจริงๆ ใช้ง่ายใช้เกือบทุกวัน วันนี้เรามีเฟรนช์ฟรายกับไก่แช่แข็งค่ะ ของติดตู้เย็นตลอด เมนูง่ายๆ แบบนี้ละค่ะ กินได้ทั้งครอบครัว ไม่ต้องละลายน้ำแข็งนะคะ หยิบออกจากช่องฟรีซแล้วใส่หม้อได้เลย ความจุ 4 ลิตรใส่ของได้จุกๆ ใครมีลูกมีครอบครัวเล็กๆ ใช้ได้แบบกำลังดีเลยค่ะ วันนี้เราใช้เวลาแค่ 25 นาทีค่ะ ระหว่างนั้นก็ไปทำอย่างอื่นได้เลย ไม่ต้องคอยยืนเฝ้าให้เสียเวลา คือสะดวกมากชีวิตง่ายขึ้นเยอะ ครบเวลาแล้ว สีสวยน่ากินมาก ไก่กรอบนอกนุ่มใน เฟรนช์ฟรายกรอบกำลังดี เด็กๆ ชอบ ผู้ใหญ่กินก็เพลิน หม้อตัวนี้ทำความสะอาดง่าย เช็ดเบาๆ ก็สะอาดแล้ว ไม่เหนียวไม่ติดหม้อ ใครกำลังหาหม้อทอดไร้น้ำมันใช้งานง่าย แนะนำตัวนี้ ราคาดีมาก ใครสนใจเราแปะตะกร้าไว้ให้แล้ว กดเข้าไปดูรายละเอียดหรือสั่งซื้อได้เลย